มาดูความแตกต่างของชานมไข่มุก สี่ เจ้านี้กันครับ ของโนบิชาแก้วละ ยี่สิบสี่ บาท ของโอชายะแก้วละ สี่สิบ บาท มิสเตอร์เชคแก้วละ หกสิบ บาท อาวแก้วละ ยี่สิบสี่ บาท มาลองชิมรสชาติครับ โนบิชาครับ อืม อันนี้หอมนมขึ้นมาก่อนครับ แล้วก็มีกลิ่นชาตามมาแบบบางๆเลยครับ รสชาติเขาจะออกหวานนำครับ แล้วก็มีความมันตามมาหน่อยๆ ไข่มุกเขาจะมีความเหนียวหนึบครับ โอชายะครับ อืม อันนี้หวาน อันนี้หวานโดดเลยครับ ความมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ กลิ่นเขาจะหอมชาแบบอ่อนๆ ส่วนตัวไข่มุกเนี่ยมีความเหนียวหนึบคล้ายๆกันครับ มิสเตอร์เชคครับ อืม อันนี้เขาว่าเขาหอมกลิ่นชาเยอะมากๆเลยครับ กลิ่นนมเนี่ยตามมาแบบอ่อนๆ รสชาติเขาจะหวานไม่มาก ส่วนตัวไข่มุกเนี่ยเขาจะมีความเหนียวหนึบเหมือนกัน แต่รู้สึกว่าข้างนอกเนี่ยเขาจะออกแบบนิ่มๆหน่อยครับ ของอาวครับ อืม หอมเขาหอมกลิ่นชาขึ้นมาก่อนครับ แล้วก็มีกลิ่นนมตามมาแบบอ่อนๆ รสชาติโค้กว่าเขาหวานไม่ค่อยมาก ส่วนตัวไข่มุกเนี่ยจะออกนุ่มหนึบครับ โค้กสรุปไปนะครับ เอาเรื่องความหวานก่อนนะครับ โค้กว่าของโอชยะเนี่ยเขามีความหวานเยอะที่สุดครับ รองลงมาเป็นของโนบิชา อาว แล้วก็มิสเตอร์เชคเนี่ยเขาหวานน้อยที่สุดครับ เรื่องกลิ่นนะครับ โค้กว่าของมิสเตอร์เชคเนี่ยเขามีกลิ่นหอมชาเยอะมากที่สุดครับ รองลงมาเป็นของอาว และก็โอชยะครับ ส่วนโนบิชาเนี่ยเขาจะหอมกลิ่นนมมากที่สุดครับ สุดท้ายเรื่องไข่มุกนะครับเขาจะมีความเหนียวนุ่มคล้ายกันทั้งสี่เจ้าครับ แต่ของมิสเตอร์เชคกับของอาวเนี่ยข้างนอกเขาจะมีความนุ่มๆครับ ส่วนของโอชยะกับของโนบิชาเนี่ยเขาจะมีความเหนียวหนึบทั้งลูกเลยครับ ความแตกต่างมีประมาณนี้ครับ เพื่อนๆชอบกินชานมไข่มุกของเจ้าไหนฝากคอมเมนต์บอกโค้กใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์และกดติดตามโค้กไว้หน่อยนะครับ เพื่อโค้กลงคลิปหน้าจะได้ไม่พลาดกันนะครับ